เปิดภาพน้องแอบิเกลทายาทหมื่นล้านที่แม่ชมเลี้ยงลูกติดดินของแท้ ยิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆค่ะสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวของชมพู่อารยาและพ่อน็อตวิศรุตโดยเราจะเห็นโมเมนต์ความน่ารักของน้องแอบิเกลอยู่บ่อยครั้งในอินสตาแกรมส่วนตัวของแม่ชมบอกเลยค่ะว่าน้องแอบิเกลนั้นยิ่งนับวันก็ยิ่งน่าเอ็นดูและพี่ๆในกองถ่ายดาราหลายคนที่ร่วมงานกับแม่ชมก็ได้เจอกับน้องแอบิเกลอยู่บ่อยครั้งเพราะน้องแอบิเกลมักไปทำงานกับคุณแม่เป็นประจำโดยล่าสุดมีโมเมนต์น้องแอบิเกลที่กำลังนอนหลับรอแม่ชมกำลังทำงานหลายคนเห็นแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่ชมเลี้ยงลูกติดดินของแท้ไม่ต้องมีเบาะนุ่มๆให้นอนเนี่ยเลี้ยงลูกติดดินของจริงน่ารักแม่ชมเอาลูกมากินอยู่นอนโตในที่ทำงานคือไม่เคยห่างสายตาพามาให้ทุกคนได้ชื่นชมความน่ารักเลี้ยงง่ายมากค่ะลูกเป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ